ชาวตุรกีลุกฮือ ต้านรัฐบาล เวนคืนสวนสาธารณะสร้างห้างสรรพสินค้า นักวิจัยจากสหรัฐชี้ เด็กผ่าคลอดมีแนวโน้มเป็นโรคอ้วนกว่าร้อยละแปดสิบ เมื่อก้าวสู่วัยรุ่น จากนั้นชมบรรยากาศขบวนพาเหรดเกย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ในเมืองเซาเปาโลของบราซิล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ พบกับรายการเกาะกระแสโลกนะครับ กับผมอิทธิเดชบุญทิตานนท์
และดิฉันชื่นจิตเจริญพงษ์ชัยค่ะ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวกันก่อนนะครับ ตามธรรมเนียมนะครับ ผมชื่ออิทธิเดชนะครับ นามสกุลบุญทิตานนท์ก็จะมาทำหน้าที่นะครับ รายงานข่าวสารนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทั่วทุกประเทศนะครับ
อือฮึ
ทั่วทุกมุมโลกเลยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ประเด็นร้อนๆค่ะ ก็คือเรื่องของการชุมนุมนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ก็เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ ที่ประเทศตุรกีนะครับ เป็นประเทศรอยต่อระหว่างเอเชียกับยุโรปนั่นเองนะครับ
อืม
ก็มีผู้ชุมนุมนะครับออกมาประท้วงกันตามเมืองต่างๆมากมายเลยนะครับ หลายสิบเมืองเลยทีเดียว
อืม
ต้นเหตุก็มาจากโครงการของรัฐบาลตุรกีเขานะครับ ที่ต้องการเวนคืนสวนสาธารณะนะครับ
อืม
เอาไปทำเป็นศูนย์การค้านะครับ เรื่องนี้ก็ทำให้ชาวเมืองเขาไม่พอใจสวนสาธารณะแห่งนี้นี่อยู่ที่เมืองอิสตันบูลนั่นเองนะครับก็มีผู้คนออกมาชุมนุมเพราะว่าไม่พอใจที่ชาวรัฐบาลเนี่ยจะเวนคืนที่ดินนั่นเอง
อืม อืม ค่ะคือตอนแรกเนี่ยที่เขาออกมาชุมนุมค่ะ
ครับ
ก็เป็นไปอย่างสงบ แต่ว่าพอตำรวจเนี่ยเริ่มใช้กำลังในการสลายการชุมนุม มีทั้งการใช้แก๊สน้ำตานะคะ แล้วก็ใช้กระบองเนี่ยขับไล่ไล่ตีด้วย แถมยังมีการจับกุมผู้ชุมนุมไปขังค่ะ เรื่องก็เลยบานปลายทำให้มีผู้คนตามเมืองต่างๆ ก็เริ่มออกมาชุมนุมกันบ้าง แล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเริ่มเป็นการขับไล่รัฐบาลไป เนื่องจากว่าทางผู้คนค่ะเขาก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยการขับไล่แบบนี้เป็นการที่ตำรวจทำเกินกว่าเหตุนั่นเอง แล้วจนถึงตอนนี้ค่ะสถานการณ์ก็ยังไม่คลี่คลายสักที เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ครับผู้ชุมนุมนะครับหลายร้อยคนเลยทีเดียวตอนนี้ก็ยังคงปักหลักอยู่ที่สวนสาธารณะทักซิมนะครับซึ่งอยู่ในนครอิสตันบูลนั่นเองนะครับหลังจากปะทะกับตำรวจมาถึงสามวันสามคืนด้วยกันนะครับส่วนตำรวจเองก็ล่าถอยไปนะครับตามระเบียบนะครับแต่คาดว่าจะกลับมาอีกครั้งในค่ำคืนวันนี้นะครับเพื่อจัดการกับผู้ชุมนุมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับโดยมีข้ออ้างว่าต้องการทำให้บ้านเมืองเนี่ยสงบเรียบร้อยโดยเร็วที่สุด
อืม อืม อืม
ซึ่งก็แน่นอนว่าก็คงจะต้องปะทะกับกลุ่มผู้ชุมนุมอีกครั้งเป็นอย่างแน่นอนนะครับ
อ่ะอย่างที่บอกไปตอนต้นด้วยค่ะว่าชนวนเหตุเนี่ยของความรุนแรงครั้งนี้มาจากการที่รัฐบาลค่ะต้องการจะมีโครงการพัฒนาที่ดินเพื่อนำไปสร้างเป็นศูนย์การค้า ซึ่งความจริงแล้วค่ะพูดถึงโครงการพัฒนาที่ดินแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยในเมืองใหญ่ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย แต่ว่าสำหรับที่ดินที่รัฐบาลเล็งเนี่ยเขาเล็งที่สวนสาธารณะค่ะ ซึ่งก็ถ้าเปรียบเสมือนเนี่ยก็เปรียบเสมือนปอดของผู้คนในเมืองนั่นเอง อีกทั้งยังมีโครงการที่จะตัดต้นไม้ใหญ่ด้วย ซึ่งก็มีมากถึงกว่า หกร้อย ต้นค่ะ ซึ่งปกติชาวบ้านเขาก็จะอาศัยร่มเงาจากต้นไม้เหล่านี้ในการพักผ่อน อีกทั้งยังเป็นแหล่งผลิตออกซิเจนด้วย ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ แล้วก็มีการชุมนุมแบบนี้ค่ะ
อืมครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับตอนแรกเลยนะครับผู้ชุมนุมเนี่ยก็มากันไม่กี่สิบนะครับพอผ่านไปไม่กี่นาทีไม่ถึงชั่วโมง
อืม ค่ะ อือฮึ
ก็เพิ่มมาเป็นร้อยจากร้อยก็เป็นพัน
ค่ะ
คราวนี้ก็ได้เห็นความรวดเร็วของสังคมออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อมีการเผยแพร่ข้อความนะครับบอกว่าเรียกร้องให้ผู้คนเนี่ยออกมาร่วมกันชุมนุมนะครับจากพันก็กลายเป็นหมื่น
อืม อือฮึ ค่ะ อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่แบบว่าวุ่นวายกันไปหมดเลยนะครับในช่วงไม่ถึงข้ามคืนนะครับตอนนี้พอมีคนมากๆเข้านะครับก็ตำรวจก็ต้องเข้ามาเพื่อที่จะสลายการชุมนุมนั่นเองนะครับแต่แทนที่จะพูดจากันดีๆนะครับนี่กลับใช้น้ำฉีดบ้างใช้แก๊สน้ำตาบ้างนะครับยิงเข้าใส่พอเข้าไปในระยะประชิดก็ใช้กระบองไล่ไล่ตีกันนะครับก็ใครสู้ไม่ได้หรือว่าใครต่อต้านก็จะถูกจับไปขัง
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อืม อ่ะก็พอมีข่าวเรื่องที่ตำรวจทำเกินกว่าเหตุแบบนี้ค่ะ ผู้คนตุรกีต่างเมืองเนี่ยก็เริ่มที่จะออกมาชุมนุมกันบ้าง ซึ่งต้องบอกก่อนค่ะว่าหลายปีที่ผ่านมาสำหรับชาวตุรกีเนี่ยเขาไม่ค่อยจะปลื้มรัฐบาลของนายเออร์โดกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเริ่มจะบริหารประเทศออกแนวเผด็จการมากขึ้นทุกวันค่ะ แล้วก็มีการออกกฎหมายหลายฉบับนะที่เข้าข่ายว่าจะเป็นประเทศมุสลิมแบบสุดโต่ง อย่างเช่นกฎหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการชู้สาว การเข้มงวดเรื่องของการจำหน่ายสุรา รวมถึงมีการวิจารณ์ค่ะว่าเรื่องของการทำแท้งเนี่ยเป็นเหมือนการฆาตกรรม ทั้งๆที่ตุรกีค่ะก็ได้ชื่อว่าเป็นประเทศมุสลิมสายกลาง ที่ให้อิสระเสรีภาพในการเลือกใช้ชีวิตกับประชาชนจนถึงว่าเป็นประเทศที่เป็นประเทศมุสลิมแบบอย่างเลยนะคะสำหรับภูมิภาคนี้ค่ะ
อืมครับถ้าพูดถึงนายเออร์โดกันนี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาปกครองประเทศมา
อืม
สิบสอง ปีเต็มแล้วนะครับหลังจากชนะการเลือกตั้งเนี่ยเมื่อประมาณปี
ค่ะ
สองพันสองนะครับด้วยคะแนนเสียงที่บอกว่าถล่มทลายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเขาก็ดำเนินนโยบายต่างๆที่โดนใจประชาชนเลยทีเดียวนะครับอย่างการปฏิรูปเศรษฐกิจที่เคยล้มละลายนะครับให้กลับมาแข็งแกร่งจนมีการเติบโตของระบบเศรษฐกิจเนี่ยถึง
อือฮึ ค่ะ อืม อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับอย่างปีหนึ่งนะครับต่อปี
ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ แบบว่าถึงขนาดที่ว่าน้องๆจีนก็ว่าได้การเติบโตของเขา
อืมก็ถือว่าเติบโตมากทีเดียวค่ะแต่ว่าด้วยความที่นายเออร์โดกันเนี่ยเขาเติบโตมาจากพรรคการเมืองสายมุสลิมสุดโต่ง
ใช่ครับ
พอทุกอย่างเนี่ยเริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะ แกก็เริ่มอยากจะเห็นมุสลิมกลายเป็นประเทศตุรกีค่ะขออภัยเป็นประเทศมุสลิมสายเคร่ง ก็เลยมีการออกกฎหมายบังคับค่ะที่คล้ายๆกับกฎหมายชาเรีย ซึ่งประเทศมุสลิมสายเคร่งเนี่ยเขามีการบังคับใช้กัน แต่ว่าถูกต่อต้านจากประชาชนค่ะที่มองว่ากฎหมายที่ตุรกีมีอยู่ในขณะนี้เนี่ยก็ดีอยู่แล้วค่ะ
อืมใช่ครับเอ่อเอ่อจริงๆแล้วนะครับในช่วงปีหลังๆมานี้ความไม่พอใจของประชาชนเนี่ยก็เริ่มสะสมขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยเข้าไปก้าวก่ายความเป็นเอ่อสิทธิของเขานะครับริดรอนสิทธิของพวกเขาเนี่ยมากเกินไป
อืม ค่ะ อืม อืม
ใครที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลก็จะถูกจับยัดใส่กรงขังเลยนะครับคนละห้าปีบ้างสิบปีบ้างก็ว่ากันไปนะครับแต่สื่อมวลชนนี่ก็ถูกขังลืมเลยนะครับเป็นกลุ่มที่รัฐบาลจ้องตาเป็นมันเลยครับใครทำอะไรผิดนิดเดียวนี่จับเลยนะครับหลายร้อยคนเลยทีเดียวตอนนี้ก็ยังอยู่ในคุกอยู่นะครับไม่เว้นแม้แต่ตำรวจหรือว่าทหารนะครับที่หากทำตัวแข็งข้อกับรัฐบาลเนี่ยก็จะโดนหมดเหมือนกันนะครับหมดอนาคตเลยล่ะครับเรียกว่าต้องไปกินข้าวแดงอยู่ในคุกเลยต่างหากนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางกลุ่มสิทธิมนุษยชนนะครับก็บอกว่าตุรกีเนี่ยเป็นประเทศที่มีการคุมขังฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลเนี่ยมากที่สุดในโลกด้วยซ้ำไปนะครับเรียกว่ามากกว่าจีนหรือว่าอิหร่านด้วยซ้ำ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อือฮึ อืม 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 ก็น่ากลัวเหมือนกันค่ะ
นะครับ ครับ
ส่วนสื่อต่างๆค่ะก็ตกอยู่ในมือของรัฐบาลเกือบจะเบ็ดเสร็จเลย อย่างการจลาจลที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้ค่ะ แทนที่คือถึงขนาดว่ามีตีกันแทบเป็นแทบตายเนี่ยจนกลายว่าบางคนมองว่าเป็นสงครามกลางเมืองย่อมๆแล้ว แต่ว่าทางโทรทัศน์ของตุรกีค่ะก็ไม่มีการเสนอรายงานข่าวด่วนเลยแม้แต่ช่องเดียว อย่างช่องหนึ่งก็ยังคงออกอากาศเป็นละครน้ำเน่าทั่วไปอีกช่องหนึ่งค่ะก็นำเสนอเรื่องของสารคดีเกี่ยวกับสัตว์โลก
ครับ
ในขณะที่ช่องยอดนิยมเนี่ยไม่ได้นำเสนอข่าวเรื่องการจลาจลแต่ว่านำเรื่องของเป็นโครงการเป็นคลาสเรียนสอนอาหารมาออกอากาศแทนค่ะ
อืมนั่นน่ะสิครับนะครับแล้วก็นี่แหละครับคือเหตุผลสำคัญเลยนะครับที่ทำให้มีประชาชนเนี่ยออกมาชุมนุมกันมากมายเป็นประวัติการณ์เลยนะครับและการชุมนุมเนี่ยยังกระจายออกไปตามเมืองต่างๆถึง
อืม ค่ะ
หกสิบเจ็ด เมืองทั่วประเทศเลยนะครับจนนักวิเคราะห์เนี่ยหลายคนออกมามองว่านี่คืออาจจะเป็นเอ่อ Turkish Spring หรือว่าเลียนแบบเอ่อไออาหรับสปริงนั่นเองนะครับที่เคยเกิดขึ้นกับหลายประเทศในตะวันออกกลางนะครับทำให้หลายประเทศเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาแล้วนะครับ
อือฮึ อาหรับสปริง อืมก็สำหรับการชุมนุมครั้งนี้ค่ะต้องบอกว่าประชาชนชาวตุรกีเนี่ยเขาออกมาชุมนุมจากใจจริงๆคือไม่มีแกนนำไม่มีหัวหน้าฝ่ายของการชุมนุมแบบนี้ค่ะ
ครับ เรียกว่าไม่มีม็อบจัดตั้งนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว อ่ะและแม้ว่ารัฐบาลค่ะเขาจะบอกว่าให้ตัวแทนเนี่ยส่งตัวแทนมาเจรจากลุ่มชุมนุมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะส่งใครออกไปดีค่ะ
อืมนั่นน่ะสิครับข่าวนี้เราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ารัฐบาลของนายเออร์โดกันนี่จะพังไหมนะครับต้นเหตุเพราะเพียงแค่สวนสาธารณะเท่านั้นนะครับเอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ
อือฮึ ค่ะ